นะครับ ปากไหนจะหมาน <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นครับพี่น้องเซียนแหครับลุ้นครับลุ้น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  ตำปะ <laughs> มิสซิลี
พวกก็มาเห็นมัน นั่นเลยแบกผมมาเบิ่ง
อ๋อนั่นแหฝรั่งนั่นเนี่ย อันนี้ครับนี่ครับนี่ครับ แหฝรั่งก็มีแหไทยก็มีเนี่ย ป๋าอันนี้ไม่ได้สักตัวครับ ป๋าได้กี่ตัวครับ ไหนครับ ไม่ได้สักตัวครับโอ้ยฟาวอีกแล้วครับฟาวอีกแล้ว มาดูเซียนปลาครับเซียนปลาเซียนปลาบาทเดียวครับ โอ้ยตะเพียนใหญ่โอ้ใหญ่เถอะ โอ้ไซส์ขวดอะครับ ใส่หลายครับ โอ้ตัวไข่ๆเลย ตัวใหญ่มาก โลกว่า มาลุ้นปากนี้ครับนี่รุ้นนะครับ แรงนะพี่น้องเด้อ สิตัวน้อยตัวใหญ่เด้อสิได้อุ้มขึ้นบ่ มาลุ้นครับมาลุ้นครับ ปากนี้มีรุ้นนะ หนึ่งโตแล้วครับ <laughs> โอ้ยสองโอ้มาเป็นหมูเลยครับ เออ เออ มาเป็นแถวแล้วครับเอามาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัว ลุ้นด่วนว่าจะได้ตัวใหญ่ไหม เออ เออจะสุดยอดไหม เออ สวยงามครับปากนี้ครับหมานแท้โอ้
ขาวจากภาค
หลายตัวอยู่ครับ
ขาวจาก
ว้ายได้การเยอะ ครับ กำลังเข้มงวดเข้ามาแล้วนะครับสิค่ำแล้วครับฝนก็สิตก ตกมาโลด <laughs> ดูผลงานปันด้วยครับบิวตี้ครับ ให้ปลาเขาเผากูก่อน นี่ครับ
เอาขึ้นไหม
วันนี้สิพ่นที มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ยครับ โอ้ปากนี่หมานก็มู ดึกยังได้ก็ถือ โอ้พี่น้องพี่หลายครับ
ไปถามสื่อแหแล้ว
จักศอกถามทำนั่นฟ้าไปเสือ เออมันต้อง10 ศอกเห็นไหม
ไปเอามาไหม
ไปเอามาไหมปะ
ที่ร้านมืด
ไปเอามาไหม ว้าหลายครับครับพี่น้อง พี่น่ะแม่นหมานอยู่กูเดียว เต็มเลยครับพี่น้อง มาเอาเด้อเขาเอื้อนไปอย่างดูดิ ปลาเขาปลาควายล่ามเด้อ โอ้หมาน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  คุณปากนี่ครับพี่น้อง โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วครับขาวจากปากเลย ของแท้ของแท้ของแท้ หนีกับหนี ของใหญ่ไหม
พูดแม่
เอาเตียว <laughs> พิษบัง เฮ้ยได้การ
โอ้ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์โอ้
เอ้ย
โอ้ที่เด็ดที่เด็ดครับที่เด็ด
ไปแล้วไปแล้ว เว้ยอันนี้ได้ทุกรอบหมานกว่าหมู เราก็จะอยู่เอาจนจะเต็มถังนี้เด้อ บ่เต็มถังนี้เอาบ่กลับครับทีมงานป๋าหนุ่ยบิวตี้นะครับ หนุ่ยบิวตี้กับกอกอบกูแก้วสายหื่น